สวัสดีค่ะ วันนี้เจอครูแวนด้าตอนเย็นๆนะคะ วันนี้เราเจอกันในหัวข้อ สาม วิธีรีสอร์ทยอดจองเพิ่มรัวๆ ด้วย Line OA นะคะ เพราะว่าครูแวนด้าเพิ่งไปเที่ยวมาเนาะ แล้วก็เห็นรีสอร์ทแบบ เฮ้ย เราไปเที่ยวเกาะช้างไง แล้วก็เห็นรีสอร์ทแบบ เฮ้ย คนไม่ค่อยมีอ่ะ ที่เกาะช้างนะคะอ่ะฮะ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์ สำหรับรีสอร์ทโดยเฉพาะนะคะ รีสอร์ทโรงแรมใช้ได้หมดนะคะ ใช้ได้หมด อ่า แต่วันนี้คอนเทนต์ของครูวันด้านะคะ นอกจากรีสอร์ทหรือว่าเจ้าของโรงแรมที่สนใจที่จะแบบ เฮ้ย ทำยังไงจะเพิ่มเพิ่มยอดจองรีสอร์ทของเราเพิ่ม เพิ่มยอดลูกค้าใช่ไหม คนที่จะทำ card message อ่า คนที่จะทำ card message คนที่จะทำ คนที่จะดูแล Line OA ให้กับโรงแรมก็สามารถเอาไปทำได้ โอ้โห หรือใครที่แบบ เฮ้ย ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไร แต่อยากมีรายได้นะคะ สามารถไปรับทำ card message ให้กับธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมได้เหมือนกันนะ อ่ะ ครูเริ่มเลยแล้วกันนะคะ อ่ะฮะ ปกติรีสอร์ทโรงแรมอย่างเช่นรีสอร์ทที่ครูไปพักเนี่ย เขาอ่ะจะเป็นมีชายหาดส่วนตัวไง ชายหาดติดทะเลเลย แต่ด้วยความที่เขารู้สึกว่า เอิ่ม เขาอาจจะลืมไปก็ได้ว่าจุดเด่นน่ะก็คือ มีชายหาดติดทะเล เขาก็คงจะคิดว่าแบบ เฮ้ย ที่อื่นก็มีเหมือนกันป้าอะไรเงี้ย เขาลืมเอาจุดนั้นมาโปรโมท เออ แต่ถามว่าในมุมมองของเราที่เป็นลูกค้า เราแบบ เราชอบอะ แบบสมมุติว่าเราตื่นนอนขึ้นมาเราอยากไปว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำในทะเลอ่ะ เราก็สามารถไปได้เลย แล้วก็เด็กๆก็เล่นที่ชายหาดได้เลย ไม่แทบไม่ต้องไปออกไปข้างนอก ก็สนุก ก็สนุกอยู่กับ อยู่ในที่รีสอร์ทได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ รีสอร์ทจริงๆแล้วอ่ะ คุณอาจจะมีของดีอยู่ในมือก็ได้ คุณอาจจะมี location ที่เจ๋งๆ อาจจะติดชายหาดหรือว่ามันร่มรื่นหรือว่ามันบรรยากาศมันดูอบอุ่น แต่คุณมองไม่เห็นจุดเด่นของคุณอะ โอเคปะ มองไม่เห็นจุดเด่นของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชูจุดเด่นนั้นในรูปหรือว่า ในแกลเลอรี่ของของเพจตัวเองนะคะ อ่า ครูเห็นหลายๆรีสอร์ทนะคะ ก็ไปจ้างทำเว็บไซต์ใช่ไหม แต่ว่า ถามว่าเวลาไปจ้างทำเว็บไซต์อะ แล้วคุณจะอัพรูปขึ้นบ่อยๆไหม คุณจะแบบอัพ story อัพแบบ เฮ้ย ตอนนี้รีสอร์ทฉันเป็นยังไง ตอนนี้ห้องพักฉันเป็นยังไง ตอนนี้สระว่ายน้ำฉันเป็นยังไง ตอนนี้หาดทรายเป็นยังไงอะไรเงี้ย คุณจะอัพไหม คุณก็ไม่ทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูขอแนะนำนะคะ ผมหลุด เอาไม่เป็นไร เอา ผมยาวแล้วกัน เพราะฉะนั้นครูขอแนะนำนะคะ ใครที่ทำรีสอร์ทเนาะ คุณไม่ทำเว็บไซต์ก็ได้ <laughs> คุณอาจจะทำก็ได้นะ แต่ว่า Facebook Page เนี่ยคุณต้องมีนะคะ เพราะว่า Facebook Page เนี่ยคนติดตามง่ายใช่ไหม แล้วเวลาคุณอัพนู่น story นู่นนี่คนก็เห็นนะคะ แล้วคุณก็ใช้คู่กับ Line OA แล้วก็ Line My Shop นะ อันนี้ให้เครื่องมือไปเลยเนาะ ทีนี้อ่ะ เริ่มแรกข้อหนึ่งเลยแล้วกัน สาม วิธี broadcast สาม วิธีรีสอร์ทยอดจองเพิ่มรัวๆด้วย Line OA นะคะ อันแรกเลยนะคะ broadcast ไปถึงกลุ่มลูกค้าของคุณ เออ รีสอร์ทของคุณอะตั้งขึ้นมา รู้ไหมว่ากลุ่มลูกค้าตัวเองคือใคร รู้ไหมคะ กลุ่มลูกค้าคือใคร ใครที่จะมาพักรีสอร์ทของเรา กลุ่มไหน อายุเท่าไหร่ เป็นแบบวัยทำงาน หรือว่าเป็นครอบครัวที่ชอบมาพักรีสอร์ทของเรา หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ broadcast ไปได้ไหม broadcast location broadcast สถานที่นะคะ ครูจะยกตัวอย่างภาพที่ broadcast นะคะ สวยปะสวยปะเนี่ย broadcast ไปได้ไหม แบบเนี้ย ไปให้ลูกค้าอ่าแต่ละภาพแต่ละภาพอ่ะ มันเล่าถึง แบบมันให้ความรู้สึกนะ มันให้ความรู้สึกว่ารีสอร์ทของคุณมันดียังไง มันมีมันน่าพักผ่อนไหม มัน มันติดชายหาดเห็นไหมภาพที่สองนี่คือติดชายหาดนะอ่าอาหารเช้าเป็นยังไง คุณก็ต้องถ่ายต้อง up story ของตัวเองโอเคปะอืมอย่าลืม broadcast และอันนี้ครูทำมาให้ดูก็คือ broadcast ด้วย card message เนี่ยเห็นไหมอันนี้สำหรับคนที่จะรับดูแล Line OA ให้กับธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทนะคะ เอาไปทำได้รับทำ card message นะ วิธีทำก็ง่ายมากครู Vanda เคยสอนไว้หลายหลายครั้งนะคะ ในไลน์ในเพจของครูเอาไปทำได้เลยนะ หรือถ้ารีสอร์ทหรือว่าโรงแรมที่แบบดูครู Vanda อยู่จะสนใจจะแบบเอ้ยช่วยทำให้หน่อยนะคะ รับทำไหมอะไรเงี้ยครูทางทีมงานนะคะ รับทำนะคะ รับทำให้รับดูแล Line Official Account แล้วก็รับทำพวกเนี่ย card message แบบนี้ Rich Menu Rich Video นะคะ สามารถทำได้ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ วันนี้จริงๆ อ่ะ จริงๆ อยากจะเอามาให้จริงๆนะคะ อันแรกคือ broadcast ไปหาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณ อ่ะ กลุ่มไหนอ่ะ กลุ่มไหนกลุ่มเป้าหมายนะคะ อ่ะ กลุ่มที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ไหม กลุ่มที่กำลังมีครอบครัวไหมอ่า กลุ่มที่เป็นชาวต่างชาติไหมอันนี้ต้อง broadcast ทีนี้วิธี broadcast ครูบางคนจะแบบคิดแบบเอ้ยจะเอาวิดีโอหรือรูปครูขอแนะนำเป็นรูปนะคะรูปบางทีเขาดูไม่จบเขาก็เลื่อนๆเขาก็เห็นหมดนะคะมันก็จะง่ายสำหรับ จะโชว์ได้ครบอะสำหรับธุรกิจโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทเนาะอ่าเป็นรูปทำรูปเนี่ย ถ้าคุณถ่ายรูปไม่เป็นนะคะคุณก็จ้างเขาถ่ายเลยนะคะมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าคุณจะได้รูปสวยๆทั้งแสงทั้งมุม ทั้ง วิวทั้งมันจะ มันครบอ่ะอ่าฮะเพราะฉะนั้นน่ะคือคนสมมติว่า ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ารีสอร์ทของคุณน่าพักแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเป็นลูกลูกค้าใหม่ <laughs> ลูกกว่าสั้น <laughs> ลูกนะคะลูกค้าใหม่นะคะเขาอะไม่เคยรู้หรอกว่าโรงแรมคุณดีขนาดไหนเขาไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นมีทางเดียวคือรูปนะคะรูปต้องสวย นะรูปต้องสวย อือฮึ อ่า และก็คือ broadcast นะคะ broadcast เพราะฉะนั้นคำว่า broadcast ก็คือใช้ Line Official Account นะคะอ่าอาจจะดึงลูกค้าหรือว่าคุณจะยิง ad ก็ได้ยิง ad เพื่อที่จะดึงคนเข้ามาใน Line Official Account หลังจากนั้นนะคุณก็จะทำงานง่ายแล้วนะคะยิง ad นะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นวิธีฟรีนะคะคุณสามารถโพสต์ โพสต์เกี่ยวกับ รีสอร์ทของคุณหรือกิจกรรมที่คุณจัดในรีสอร์ทช่วงนั้นโปรโมชั่นที่คุณทำในช่วงนั้นนะคะโพสต์ไปในกลุ่มอย่างเช่นในกลุ่มเกาะช้างเนี่ย ในรีสอร์ทเกาะช้างก็จะมีกลุ่มเกาะช้างกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็โพสต์ไปที่นั่นนะคะตัวนี้จะเป็นโปรโมทของคุณแบบฟรีๆเลยหลายรีสอร์ทไม่รู้นะ รีสอร์ทที่ครูไปพักไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือเปล่าแต่ครูไม่เห็นเขาทำอ่ะ <laughs> นะคะอ่าอันแรก broadcast ไปถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะอ่า หรือจะยิง ad ก็ได้ broadcast หรือจะยิง ad ก็ได้แต่ broadcast เนี่ย ก็คือคนที่มาอยู่ใน Line OA ของคุณแล้วนะคะแต่ถ้ายิง ad เนี่ยเขายังไม่มาอยู่คุณก็ยิงไปนะคะอ่ะอันที่สองนะคะ จะบอกว่าของดีต้องดัง อ่าถ้ารีสอร์ทของคุณมันดีมากมันติดริมทะเลสาบเอ้ยมันไม่ใช่ทะเลสาบสิทะเลจริงๆอ่ะเออมันติดริมทะเลแล้วมันก็มีชายหาดที่สวยมากขาวสะอาดนะคะแต่ไม่มีคนรู้ว่ารีสอร์ทของคุณมันติดชายหาดคุณไม่เคยบอกใครอ่ะคุณนึกว่า มันไม่ใช่จุดเด่นของคุณเพราะที่ไหนที่ไหนเขาก็มีคุณไม่เคยบอกค่ะแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ว่ารีสอร์ทของคุณอ่ะติดชายหาดใครดูอยู่ทักมาได้เลยนะคะเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่หรือเปล่าหรือเคยไปเที่ยวรีสอร์ทที่ไหนนะคะสามารถเอาสิ่งที่ครูบันด้าสอนเนี่ยไปแนะนำเจ้าของรีสอร์ทได้เลยหรือไปรับทำ card message ให้กับธุรกิจรีสอร์ทหรือโรงแรมได้เลยนะคะ วันนี้มาให้แบบจัดเต็มนะคะอ่ะของดีต้องดังของดีต้องดังคือทำให้เขารู้ว่า รีสอร์ทของคุณน่ะมันมีจุดเด่นอะไร ติดชายหาดเลยชายหาดขาวสะอาดมากคุณดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ามันมีหลายโรงแรมที่ติดชายหาดเหมือนกันน่ะแต่ว่ามันขาวสะอาดหรือเปล่า เขาได้ดูแลอย่างดีหรือเปล่านะคะอ่า ต้องดังเพราะถ้าไม่ดังนะคะ ก็เหมือนของไม่ดีอ่ะเพราะเขาไม่รู้จัก เก็ตปะเขาก็ไม่รู้จักเขาไม่เห็นอ่ะมันก็เหมือนของไม่ดีอ่ะแต่ถ้าคุณมีของดีคุณต้องโปรโมทอย่าง รีสอร์ทที่ครู Vanda ไปพักอ่ะมันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็นไม้ไงเป็นไม้แล้วทีเนี้ยเขาก็จะทำเราจะเวลาเราเดินอ่ะเราก็จะเดินอยู่บนพื้นไม้เขาจะทำยกยกไม้สูงขึ้นมานะคะไม่ได้อยู่บนพื้นดินอ่ะฮะเพราะฉะนั้นน่ะทุกที่ที่เราเดินไปมันก็จะเป็นไม้หมดเลยมันทำให้เรารู้สึกแบบ มันจะรู้สึกแบบซอฟต์ๆอ่ะมันจะรู้สึกแบบอบอุ่น ไม้เนี่ยนะคะมันทำให้รู้สึกอบอุ่นแล้วบ้านแต่ละหลังก็เป็นไม้บวกกับกระจก อ่าเป็นไม้บวกกับกระจกแล้วมันก็จะดูแบบเหมือน เหมือนเราอยู่บ้านไม้ที่มีดีไซน์อ่ะมันก็จะดูอบอุ่น นะคะ แต่ว่า แต่ว่าครูก็ลองเข้าไปดูเพจของ ของรีสอร์ทนี้นะคะปรากฏว่าเขาไม่ได้โปรโมทตรงนี้เลยอะแต่สำหรับครูอะ สำหรับคนที่มาพักอะคือมันเป็นจุดเด่นของเขาไงเขาไม่รู้จุดเด่นของเขาคืออะไรอะ แล้วเขาไม่หยิบจุดเด่นนั้นมาโปรโมทอันนี้คือข้อผิดพลาดของรีสอร์ทแล้วก็โรงแรมนะคะ ไม่หยิบข้อจุดเด่นของตัวเองมาโปรโมท เพราะคิดว่าใครๆก็มีแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ใครๆก็มีนั่นแหละแต่ถ้าคุณหยิบมาโปรโมทอ่ะคุณจะโดดเด่นกว่าคนอื่น เก็ตปะ อ่า อย่างเช่นโรงแรมนี้นะคะที่ครูไปพักเนี่ยเออรีสอร์ทนะคะ อันแรกเลยจุดเด่นก็คือ เขาอะ ทุกอย่างเป็นไม้นะคะเป็นไม้แล้วออกแบบดีไซน์อย่างดีกระจกอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย พอเราไปพักมันจะรู้สึกมันอบอุ่นมันดูอบอุ่นมันดูแบบ soft ๆมันไม่แข็งเหมือนปูนน่ะ get ปะอันที่สองคือ อันที่สองคือเอ่อมันติดชายหาดเออแล้วชายหาดเขาขาวสะอาดมากคือเล่นน้ำทะเลในนั้นได้เลยในรีสอร์ทได้เลยไม่ต้องออกไปไหนไกลไม่ต้องเดินไปไกลอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องขับรถไม่ต้องอะไรคือคุณใช้ชีวิตอยู่ในรีสอร์ทนั้นทั้งวันได้ แบบเนี้ยแต่ว่าคุณไม่ได้โปรโมทไงก็ไม่มีคนรู้พอไม่มีคนรู้เขาก็ไม่ไปรีสอร์ทคุณไง จริงๆอ่ะมีหลายคนต้องการมีหลายคนอยากจะได้แบบเฮ้ยอยากจะได้รีสอร์ทแบบนี้เออหาที่พักแบบนี้สำหรับครอบครัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามีเด็กอ่ะมีครอบครัวน่ะ หนึ่งเด็กชอบอะไรเด็กชอบเล่นทราย สองเด็กชอบอะไรว่ายน้ำ ยิ่งสระว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆทะเลติดทะเลอย่างเงี้ยโอ้โหชอบ โอเคปะ อือหือ อย่าลืมนะคะของดีต้องดังแล้วทำยังไงรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมที่ของคุณจะดัง ทำยังไงคะสวัสดีค่ะคุณทรายคุณทราย เอ่อเอ่อซิมบ้าใช่ไหมคะ ครูขอโทษนะคะถ้าอ่านผิดคุณทรายเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองแล้วก็ธุรกิจของตัวเองได้เลยนะคะเวลาคนอื่นมาดูเขาจะได้เห็นแบบเอ้ยโปรโมตตัวเองได้เลยนะคะอ่าฮะพิมพ์ชื่อเล่นนะคะเสร็จแล้วก็พิมพ์ธุรกิจตัวเองนะคะแล้วถ้ามีเพื่อนทำเกี่ยวกับรีสอร์ทหรือโรงแรมสามารถแชร์ไปให้เพื่อนได้นะคะวันนี้ครู Vanda เอาจากประสบการณ์จริงมามาให้เลยนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะ อ่ะของดีต้องดังแล้วทำยังไงเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของรีสอร์ทจะต้องถามครู Vanda แน่ๆทำยังไงจะดังนะคะอันดับแรกเลยคุณ คุณมีเพจธุรกิจใช่ไหมเพจธุรกิจครู Vanda ให้ไปเปิดแล้วนะเพจ Facebook นี่แหละเสร็จแล้วคุณอัพ กิจกรรมนะคะรูปภาพหรือแม้แต่อาหารเช้าเมนูอาหารเช้า เอ่อยิ่งแบบมีไอร้อนๆอะไรแบบ หรือคลิปโอ้โหที่กำลังทำอยู่ที่เชฟกำลังทำเลยอ่ะคุณอัพลงไปอ่ะแล้วคุณแชร์ลงไปอันแรกนะอัพลงเพจนะคะโอ้นี่บอกยังกับแบบในคอร์สนะคะเนี่ย อ่ะอัพลงเพจก่อนนะคะ broadcast ตอนเช้าไปให้ลูกค้าที่อยู่ใน Line OA ของคุณโหยคุณ Vanda แบบบอกแบบละเอียดเลยนะคะ อันที่สองนะคะแชร์ไปในกลุ่มที่เกี่ยวกับ กลุ่มลูกค้าของคุณเช่นนักท่องเที่ยว หรืออย่างเช่นคุณไปเที่ยวเกาะช้างใช่ไหมแชร์ไปในกลุ่มเกาะช้างอ่ะนักท่องเที่ยวเกาะช้างหรือใครที่อยู่ภูเก็ตแชร์ไปกลุ่มภูเก็ตกลุ่มสมุยแชร์ไปค่ะอ่ะฮะ วิธีนี้ยังฟรีนะคะวิธีนี้ยังฟรีถ้าจ่ายเงิน ก็จะแบบโหปังกว่านั้นน่ะปังกว่านั้นนะคะแต่นี่คุณก็ได้โปรโมตตัวเองแล้วดีกว่าคุณรออะรอเมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจะมา รอเมื่อไหร่จะมีคนมาจองชั้นรอนู่นรอนี่รอเขาเดินเข้ามาหาคุณไม่ต้องรอนะคะถ้าคุณไม่โปรโมตตัวเองไม่มีใครโปรโมทคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องโปรโมตตัวเองด้วยนะคะโปรโมตตัวเอง สิ่งแรกเลยจะต้องโปรโมตตัวเองนะคะอ่ะมาต่อข้อสามวันนี้มีการบ้านนะคะทำ <laughs> แบบว่าจดมาจดมาทำการบ้านมาก่อนมาสอนนะคะอันที่สาม card message ภาพบรรยากาศในรีสอร์ทอย่างครู Vanda ทำมาให้ดูนี่คือ card message นะคะ card message ภาพบรรยากาศในรีสอร์ทเนี่ย นี่คือทำมาให้ดูนะคะ ทำมาเป็นตัวอย่างนะ อ่าทำมาเป็นตัวอย่าง ทำแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าทำไม่เป็นจ้างทำค่ะ อย่างครู Vanda มีรับทำภาพ รับทำ card message แบบนี้ หรือใครที่มาดูครู Vanda นะคะ อยากทำ card message แบบนี้นะคะ แล้วไปรับกับธุรกิจโรงแรมร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่นะ สามารถเอาไปรับได้เลย ครู Vanda ไม่ห่วงนะคะ ยินดี อ่ะ เพราะอะไรแบบนี้มันเป็นภาพสไลด์นะคะ มันเป็นภาพสไลด์ครู Vanda จะให้ดูนะคะ เวลาลูกค้าเขาได้รับ มันจะเจ๋งยังไง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะคะ ส่ง card message ภาพบรรยากาศในรีสอร์ท คนที่จะมาพักรีสอร์ทเนี่ย เขาต้องการอะไร เขาต้องการบรรยากาศ เขาต้องการแบบความเป็นส่วนตัว เขาต้องการพักผ่อนแบบเต็มที่ เขาต้องการให้ลูกเขาได้ relax ได้เล่น ได้สนุก ได้แบบทำกิจกรรมกับเพื่อน แบบนี้พักผ่อนแบบครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องแบบสื่อออกมาอย่างเช่นกลุ่มลูกค้าของคุณส่วนใหญ่เป็นคนมีครอบครัวใช่ไหมล่ะ คุณก็อาจจะแบบกิจกรรมเล่นทรายนี่ก็เด็กก็ชอบมากนะคะ คุณก็จะต้องถ่ายตรงจุดนั้นนะมุมนั้นนะให้ลูกค้าเห็น หรือจะถ่ายแบบบรรยากาศเด็กเล่นน้ำแบบสระสวยๆอย่างนี้ก็ได้ หรือบรรยากาศอาหารเช้า หรือบรรยากาศกิจกรรมอะไรที่คุณพาอย่างเช่นพาไปตกหมึกอย่างเงี้ยเด็กก็ชอบใช่ไหม หรือกิจกรรมแบบเล่นสีสำหรับเด็ก อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณทำขึ้นมาทำเสร็จแล้วก็โปรโมท อ่า อ่ะ อันนี้นะ card message นะคะทำเหมือนที่ครูทำนะคะ เอาแต่ละบรรยากาศแต่ละมุมของโรงแรมนะคะ ถ่ายแล้วก็มาทำเป็น card message แบบนี้โปรโมทไปที่ Line Official Account นะคะ โปรโมทไปที่ Line Official Account ครูจะบอกว่าเอ่อโดยส่วนมีหลายโรงแรมหรือมีหลายรีสอร์ทนะคะ ที่มองข้าม Line Official Account คือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ แต่ครูจะบอกว่ามันเป็นเครื่องมือเจ๋งมาก ที่จะช่วยให้ยอดจองรีสอร์ทของคุณเพิ่มขึ้นแบบรัวๆเลยนะคะ ใครที่เคยไปพักที่รีสอร์ทหรือใครที่เคยไปโทรมาสอบถามก็แล้วแต่จะต้องดึงเขามาไว้ใน Line Official Account ของเรา เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะ broadcast กิจกรรมต่างๆ โปรโมชั่น เน็ตช้าเหรอ รู้สึกว่าเน็ตจะ มีปัญหานะคะ broadcast เอ่อสมมติว่าคุณทำมุมใหม่ในรีสอร์ทหรือว่าบรรยากาศภายในรีสอร์ท อ่าตอนนี้อาหารเช้าเนี่ยจากที่อยู่ ที่ มุมนี้เปลี่ยนมาเป็นมุมติดทะเลแล้วนะอ่า โปรโมท เอ่อหลังที่แบบ รีสอร์ทหลังที่เขาเรียกว่าบ้านที่อยู่มอหันนา ไปที่ทะเล sea view อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออย่างเงี้ยคุณต้องโปรโมทนะคะแล้วลูกค้าเก่าคือคือยังไงคือคนที่เขาแบบเคยมาพักแล้วอะพอเคยเคยมาพักแล้วถ้ารีสอร์ทของคุณดีแล้วการบริการดียังไงเขาก็ไปนะคะปีหนึ่งเขาก็อยากจะเที่ยวอยากจะพักผ่อนอีกอย่างครูไปที่รีสอร์ทที่เกาะช้างเนี่ยไปครั้งที่สองนะสองปีที่แล้วไปแล้วก็ จริงๆจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ติดโควิดก็เลยเลื่อนมานะคะก็เลยไปปีที่สองเห็นปะว่าคนที่เคยไปอ่ะไม่ใช่ว่าจะไม่ไปซ้ำนะ คุณอาจจะลืมข้อนี้ก็ได้เขาไปซ้ำถ้ามันดีโอเคปะแต่ แต่เนื่องจากว่าโรงแรมรีสอร์ทมันเยอะมาก อ่ามันเยอะมากเขาก็อาจจะลืมคุณไปถ้าคุณ broadcast เขาจะไม่ลืมคุณ โอเคปะ เออเขาจะแบบเฮ้ยตอนนี้ไม่จองแต่พอคิดจะจองขึ้นมาเฮ้ย มีโปรโมชั่นมาพอดีเลยจองเลยโอเคปะ แล้วอีกอันนึงโอ้โหแพงนะเนี่ยหลายอย่าง คนมักจะไปเที่ยววันหยุดใช่ไหมเสาร์อาทิตย์หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสอ่ะอาทิตย์ถึงวันพฤหัสเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนจองอ่ะ รีสอร์ทก็ว่างว่างตั้งหลายห้องอ่ะ คุณก็ทำโปรโมชั่นสิสำหรับคนที่ไปได้อ่ะทำโปรโมชั่นนะคะเช่น เอ่อ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ป้าไปยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปดีกว่าห้องคุณว่างเปล่าๆดีป่ะหรือ จัดทริปอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจองจองห้องพร้อมพาไปตกหมึก กลางทะเลอะไรก็ว่าไปนะคะจัดโปรโมชั่นขึ้นมาเนาะ โอ้โห แพงนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะ card message อ่ะอันที่อันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้แนะนำที่เที่ยวบนเกาะนั้น อ่า จริงๆอ่ะ ทุกคนในโรงแรมหรือว่า ในโรงแรมนั้นอ่ะเขารู้ดีว่าถ้าอยู่ถ้าไปเกาะช้างอ่ะจะต้องไปเที่ยวที่ไหน แต่ไม่มีใครออกมาพูด มีกี่รีสอร์ทที่ออกมาพูดออกมาให้ข้อมูลลูกค้าออกมาให้ข้อมูลคนที่จะไปเที่ยวเกาะช้างว่าถ้าไปถ้าไปเกาะช้างอ่ะ เที่ยวไปเที่ยวที่ไหนบ้างเป็นที่ไหนเป็นไฮไลท์อันนี้คุณต้องไปนะถ้าไม่ไปถือว่ามาไม่ถึงเกาะช้าง แบบเนี้ย ให้ข้อมูลลูกค้าการที่ออกมาพูดออกมาให้ข้อมูลลูกค้ามันดียังไง ลูกค้าจะจำคุณได้จำรีสอร์ทของคุณได้แล้วก็จะขอบคุณวันนี้เขาไม่ไปพักกับคุณวันหน้าก็จะไปพักกับคุณเออเพราะเขาเชื่อใจไงโอเคปะเพราะเขาเชื่อใจนะคะ อ่าทีนี้เวลาเราไปพักรีสอร์ทเราจะต้องไปไหนบ้างอันแรกเลยเราจะต้องไปกิน นะคะแนะนำร้านอาหารค่ะร้านอาหารที่ อร่อยเอออาหารทะเลสดๆอ่าไปเที่ยวเกาะก็ต้องกินอาหารทะเลใช่ไหมอาหารทะเลสดๆอร่อยแล้วก็ราคาคุ้มค่านะคะอ่ะแนะนำอ่ะอ่ะแบบสไตล์ไหนสไตล์แบบนั่งริมทะเลสไตล์แบบ เออไม่ต้องนั่งริมทะเลก็ได้แต่ว่า เออไปถึงใช้เวลาไม่นานสิบห้านาทีได้กินเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำ อ่ะฮะวิธีนี้คุณจะทำให้คุณได้ใจลูกค้าโอเคปะได้ใจลูกค้ามากๆเลยนะถ้าแบบ โอ้โหเขาจะติดตามคุณอะแบบสมมุติว่า วันนี้ไม่ได้พักไม่ได้พักที่รีสอร์ทของคุณแต่เขาจะติดตามเฮ้ยถ้าพูดถึงเรื่องร้านอาหารเนี่ยจะต้องดูที่เพจนี้หรือดูที่คนนี้นะคะคุณก็แทรกโฆษณารีสอร์ทของคุณเข้าไปสิ <laughs> แพงไหมเนี่ย <laughs> แทรกโฆษณารีสอร์ทของตัวเองเข้าไปนะคะอ่า รีสอร์ทของตัวเองมีอาหารเช้าที่เป็นยังไงอร่อยเชฟ ฝีมือเป็นยังไงหน้าตาอาหารของรีสอร์ทตัวเองเป็นยังไงนู่นนี่พักแล้วจะแบบดียังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แทรกเข้ามาแทรกโฆษณาโอเคป่ะ อืม โอเค อ่าครูเวนด้าแบบ ได้กี่ข้อแล้วห้าหกข้อเนาะห้าหกข้ออ่าฮะเอาไปทำนะคะใครที่ทำรีสอร์ทโรงแรม หรือทำธุรกิจที่แบบให้บริการแบบนี้นะคะอ่ะครูเวนด้าลืมนะคะเวลาลูกค้าเขาได้รับ card message เนี่ยเขาจะดูยังไงเดี๋ยวครูเวนด้าจะเปิดให้ดูนะ อันนี้สมมุติว่าหน้าจอนี้คือ สมมุติว่าหน้าจอนี้คือเอ่อ หน้าจอนี้คือจอมือถือของลูกค้านะคะ จอมือถือจำลองว่าเป็นจอมือถือนะ อันนี้ครู Vanda ทำ card message เสร็จแล้วครู Vanda ก็ ถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ อันนี้คือหน้าจอมือถือของลูกค้า เวลาเขาได้รับ card message เขาจะได้รับแบบนี้โทษที อ่าเห็นปะ card message มันจะเป็นภาพแต่ละใบแต่ละใบ เวลาลูกค้าได้รับเขาจะสไลด์ดูแบบนี้ เห็นปะ ทีเนี้ยมันก็จะแบบภาพมันเต็มตาไง ภาพมันเต็มตา แล้วก็มันสวยอะ แบบนี้มันจะทำให้ลูกค้าอยากมาพัก อ่ามันจะทำให้ลูกค้าอยากมาพัก คือคุณต้อง รู้ก่อนนะว่า คนที่ไม่เคยเข้ามาพักรีสอร์ทของคุณน่ะ สิ่งแรกที่เขาจะตัดสินใจที่เขาจะดูก็คือ อันแรกเลยคือภาพ ภาพบรรยากาศนะคะอ่าฮะ อ่า อันไหนที่มัน ภาพมันสวยบรรยากาศมันดีอยู่แล้วนะคะ จ้างคนมาถ่ายเลยนะ ถ้าคุณแบบไม่ไม่ถ่ายเองนะคะ ก็จ้างเข้ามาถ่ายมันไม่เท่าไหร่นะคะ หรือคุณจะทำเองก็ได้ อย่างครู Vanda ก็ขุดภาพของครู Vanda ครู Vanda ทำเองหมดนะคะ หรือว่าแบบอาจจะมี ทีมงานช่วยนิดหน่อย สามารถทำเองได้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูอีกทีนึงนะ เวลาลูกค้าได้รับ card message จากเรานะคะ เขาจะสไลด์ไปแต่ละภาพแต่ละภาพแบบนี้ เจ๋งปะ อ่า สวยปะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะครูสรุปให้นิดนึง สาม วิธีรีสอร์ทยอดจองเพิ่มรัวๆด้วย Line OA นะคะ อันแรกอ่ะใช้การ broadcast ให้เป็นประโยชน์ อ่าใช้การ broadcast ให้เป็นประโยชน์นะคะ อ่า คุณ Vanda ขอเอาภาพนี้ดีกว่าอ่ะ ให้ใช้การ broadcast ของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ broadcast ถึงกลุ่มเป้าหมาย broadcast ถึงต่างชาติ กลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร หรือจะยิง ad ก็ได้นะ อันที่สองคือของดีจะต้องดัง ทำยังไงให้ดังนะคะ กลุ่มต่างๆ กลุ่มฟรีต่างๆ ก็มีเพจ Facebook Line OA Timeline Story ทุกอย่างจัดไปนะคะ ไม่ต้องแบบเหนียมอายนะคะ เราจะต้องโปรโมตตัวเอง ถ้าไม่โปรโมตตัวเองไม่มีใครมาโปรโมทคุณนะ ถ้าคุณไม่โปรโมตตัวเองนะคะ ไม่มีใครมาโปรโมทคุณ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือโปรโมตตัวเอง อันที่สามคือ card message ภาพบรรยายในรีสอร์ทนะคะ card message เนี่ยภาพบรรยากาศไม่ใช่ภาพบรรยายโทษที ภาพบรรยากาศในรีสอร์ทหรือกิจกรรมต่างๆในรีสอร์ทหรืออะไรที่มันสวยๆงามๆอ่ะ จัดมาเถอะเป็น card message นะคะ อันที่สามคือแนะนำที่เที่ยวบนเกาะนั้น อย่างไปเกาะช้างอ่ะครูก็อยากจะรู้นะว่าเกาะช้างน่ะมันมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง จะได้พาลูกไป โอเคปะอ่ะแนะนำร้านอาหารเด็ดๆอ่าร้านอาหารไม่ใช่แบบบางทีก็เราก็ไม่ได้ดูอร่อยอย่างเดียวนะ บางวันเราก็อยากนั่งชิลๆริมชายหาดเอ่อริมทะเล บางวันเราก็เออนั่งแบบร้านธรรมดาธรรมดาก็ได้ แต่ว่าแบบพอไปถึงแล้วประมาณสิบห้านาทีได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แนะนำไปสินะคะ อ่ะ อันที่สี่ อันสุดท้ายนะคะ แนะนำกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัว เวลาไปกับครอบครัวมีเด็กใช่ไหม เขาก็อยากเล่นทรายบ้าง หรือว่ามีกิจกรรมน่ะ เพ้นตุ๊กตา เพ้น เอ่อ เอ่อ เล่นฟุตบอล หรือว่าทาสีนู่นนี่ มีกิจกรรมใน ในรีสอร์ทนะคะ เพื่อจะดึงกลุ่ม ครอบครัวเนี่ยเข้าไปในรีสอร์ทของคุณ ไปจองรีสอร์ทของคุณนะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้คุณบรรดาขอบคุณมากนะคะ อ่า ขอบคุณมาก ขอบคุณ เจ้าของรีสอร์ททุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สามารถนอกจากคนที่จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้หรือไลฟ์นี้นะคะ เจ้าของรีสอร์ท เจ้าของกิจการ ธุรกิจอื่นก็สามารถเอาไปปรับกับธุรกิจของตัวเองได้ หรือคนที่จะรับดูแล Line OA ให้กับรีสอร์ท ให้กับโรงแรม คนที่จะรับทำ card message ให้กับรีสอร์ทหรือโรงแรม คนที่ทำการตลาด ให้กับกลุ่มนี้นะคะ ได้ประโยชน์แน่นอน ครูบันด้ามั่นใจนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จบแล้ว